เด้อนางน้อยเด้อเนี่ยอย่าลืมไปแก่เด้อนางน้อยเด้อเนี่ยอย่าลืมไปแก่ไว้ถ้ายามคนไปคนมาผู้คนเพิ่นอยากได้เนาะ
จ้าน้อง
เป็นหนังสือสวดมนต์โอ้มีแต่แนวดีๆมาฝากมาต้อน
แนวดีๆแนวปูจะดีใจ
ได้บ่ล่ะแว่นว่างั้นได้ได้แว่นตาบ่
โอ้ยลืมจะเอาแต่บนก็บ่กลับแม่
เขาเพราะว่าฮอด
เอาบ่กลับ
ปฏิบัติยากปฏิบัติว่าว่า
เจ็ดศูนย์ก็บ่กลับจะแม่นวาสนานะปูเนาะสันเนาะ
อุ้ยเนาะ อืม
เขาซื้อบ่ซื้อบ่
คือดีแท้นี่แหม
เก้าเจ็ดศูนย์ไปแล้วเน้นๆนะจ๊ะ
อืม นี่ล่ะ เอาเอาเน้นคักหลายนะ
เอาเน้นๆเก้าเจ็ดศูนย์ปูบอกว่าเก้าเจ็ดศูนย์บอก
ไปดึงไปดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะ
ห้าศูนย์ก็เอาแต่ปูบอกที่แรกก็บ่กลับบนล่างน่ะบ่กลับเรื่องตาปูบอกห้าศูนย์เอาบ่กลับ
เออ อืม
ซื้อในในเฟซผมนะได้หลายพร้อมบ่กลับ
ว่าฉันซื้อบ่กลับบ่ต้องซื้อเด้อ
เนาะมันต้องกลับ
จ้า
เลขต้องกลับแต่แม่ครัวซื้อลอตเตอรี่ก็50ก็05นำ
มั่นใจ
ค่ะ
07ก็70นำเลยนะเนี่ย
มันทุนหน่อยเหรอแม่แล้วทุนหน่อยก็ซื้อบ่กลับปูบอกบ่เคยกลับบ่เคยกลับแต่คือปูยังเบาอยู่ดิปูบอกว่าบ่เคยกลับ
ค่ะ เออ เออ ก็เลยเอาตามปู่ว่าติ
ปูยัง เอาตามปู
เออเอาบัดนี้เราก็ขึ้นเอานี่ไปถวายปู่เนาะค่ะเนาะ
แม่ผู้จะพาได้
อ่า
FC เพิ่นขึ้นหอถวายปูนะครับเนาะครับผมจะมาติดตามไปพร้อมๆกันนะครับเด้อครับโอ้มัน
สัมพุทโธสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่ภูมิปู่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 เอ้ยอนุญาตบาทคำลูกหลานได้นำพานพุ่มมาถวายปัจจุปัจจัยปู่
โอ
ว้ามาแล้วได้ได้เอ็งมองเอ็งมองปู่ตาปูชื่อผาขาวอ้ายมาดีใจลูกหลานมาหาพ่อมึงมาดีใจนี่มองพ่อนี่มองด่วนมาอ๋อบางทีมันด่วนพ่อกะถึงพ่อนั่งตอบได้หมดเท่าอีร่างหลาว่าถึงมาหาพ่อโทรมาหาโลหาโลว่าท่าน
้
มืออื้อเจอกันว่าท่านพ่อกระรัดข้างอยู่ได้ร้องหน้าร้องหลังเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังหาโคจังหลังจังมา
ที่เป็นคนเดียวคนละ
มาหาหยาปู
โอ้ยว่ามันงูร้อนหน้าว่าจะข้างอะไรโอ้ยแต่มันว่าหนักว่าข้างที่พอนี่ว่าเขาว่าทางไปถวายมันหกว่าท่าน
อ่า
ทางโลกนรกมันผันเป่งเนาะ
ครับ
ให้มันหกจากมาแล้วมาหาพ่ออืมมองอยู่ในคู่กับมาหาพ่อแบบตัว เออ มาด้วยใจใช้ถัดทางนะพ่อหักอีพ่อบ่าว่าท่านว่าเบาขวนพ่อนั่น
อืม
บ่ได้เบิ่งอีพ่อบ่ได้ได้กินเขาวบ่แถมน้องกับบ่ได้ขันว่า
อืม
เอาแต่ว่าหวานไรถอดคอว่าอืม
อืม
จากไม่เห็นตัวจริงอีพอว่าทางว่าอืมอะเอามาถวายก่อนอืมอะขันคารวะอีพอเออมาถึงหอดทีนะลูกเนาะอืมเอาดีดีดีเอามาลูกมาอันนี้เขาเรียกผ่านพุ่มขาวพุ่มเงินพุ่มทองเห็นบอก
อ่า
โอ้
สวยไหม
สวยครับสวย
สวยจ้ะปู
สวยอลังการไหม
ปูโอ้ยที่มันงามปูเอ้ย
อืม
ตั้งใจเฮ็ดเด้อปู่เอ้ยตั้งใจเฮ็ดตัวเดือน
งวดหน้าให้ทอโพมเด้อมา
เฮ็ดขอบคุณ
มาหน้าใครวะ
ปู่ให้
ก็สิโพสต์ยังไงแล้ว
คนยังไง
ให้เป็นโพมเนาะ
อ่า
ช่วงหน้าบ้านนี่ก็คือให้เป็นต้นมะขาม
อืม
ต้นมะขามไงไงผู้ใดจะคอยก็มาหอมนะวะ
ครับครับ
ป้าที่เขาอันนี้เขาเรียกพานทุ่ม
มาเข้าหนาคน
ครับ
มาสวยมากมากมาเห็นงามขึ้นจากของใช่ไหม
โอ้
มาพูดมาเกิดนะลูกเนาะ ให้ไม่ถูกไม่หลับไม่ถูกไม่หมานะลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาเป็นพุ่มเป็นพุ่มเป็นพ่วงมาเด้อลูกเด้อ
สาธุสาธุ
อายุวันนะถูกขับภาระเจริญเจริญนะตัว
สาธุ
นะ
จ้า
อีนางรักไว้เก็บคุณน่ะ
อัน
รับ
อืม
นี้พ่อปูเอาอันนี้
อีกปูมุ่นอีกปู
อืม
อันนี้ไงนักเด้อปู
มาถึง
โอ้
มาที่เขามาที่เขามาที่ท้ายมาเบิ่งนี่ทุกรุ่นไหน
อืม
นานตัวเขาเออเงินเกลียบเขาไม่อืม
จ้า
เงื่อนทำไมเขาตะกี้ไทยรุ่นนี้ล่ะ
ครับ
นะนะเงินห้างคุณได้หาไปคุณได้ถือไปใช้กระไดนักเงินอันนี้คือกับโอ้ยด้วยใจเป็นกุศลนะลูกเนาะอยากเทศอยากถางอีพอเอ้ยได้ยินผู้ข้ามปากข้ามเบาอีพอบอกอีพอถอนยอดไหวเลยพอยอดไปยอดยอดยอด
เยอะ
ยอดมือละหาราทิมือละท่ามือละรอยว่าไง
สาธุ
นี่แหละเขาเรียกว่าของแท้อืมกับว่าแท้จังไหนไม่เหมือนลูกเออไพ่มาไปกระชอกก็ได้
อืม
รถคันหนึ่งมาแกงอะเอ้ยคือแกงมาให้รถคันนี้สงสัยแล้วบาทพอรถคันนี้ให้โชคว่า
อืม
ไอ้โซ่พ่อพ่อ
ไปงั้นถือว่าให้โชค
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
แกเขามาคักแน่แกงั้นมันไปกระชอกมึง เขาว่าธรรมดาได้ยืมเออยืม
ครับ
บอกว่าจะดากรถยืมหรารถคันนี้ก็ระวังให้แม่เนาะจะไปถอยตามมองเก่าแล้ว
ครับ
ไปถอยตามมองยืมเราด้วยตามบ้างไหนเออระวังดากแล้วเด้อรถคันนี้ก็ได้เวลาที่ออกไปนะอืมระวังดากแล้วเออถอยตามตึงเราดิขั้นต่ำตรงไหนมันมาหลบหายได้
อีก
อืม
ครับ
คนต้องหลบมันอืมเนาะ เออให้ไม่โชคไม่ราไม่โชคไม่หมานแล้วลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงถามมาพอพวกขาถือได้โชคไงว่าว่าทางอีนักหลาว่าไปหนังถือว่าได้พ่อถือให้เอาเนื้อเน่าเนื้อแต่ใช้รถขั้นนี้หลังมาเลย
อืม
ของแท้นะไม่ใช่ของปลอมนะนี่นะขั้นว่ามากกับว่าได้ของดีนะลูกนะ แต่ว่าก็ถึงเนี่ยพ่อให้แก้อีหยังไปว่ากันรถคันนี้ให้แก้บักข้าวไปคือเก่า
แก้วข้าวที่ปู
เมื่อนี้แก้บักข้าวแล้วบ่เติมน้ำมันให้แล้วน้ำมันมันแพงเพราะว่าเติมอืมโอ้ยแพงกับแพงโคตรแพงเกินน้ำมันอันนี้นั่งนั่งเราจะวางแผนรอยแล้วอืมน้ำมันมันแพงเอออีพอคือหัวดีแค่น้ำน้ำมันแพงว่าเติมว่าค่ะ
ทะเบียนรถ FC
เออ
ครับผมนะครับ
เออ เอารับขันจะกันจังเว้าพอจะอยากเว้าหลายว่าทำอืมโอ้เห็นลูกเห็นหลานมาถ้าอ่อนดีใจเนาะอบอุ่นในร่างกายอบอุ่นในใจกูนี่เห็นลูกหลานมาดีใจหาวไปผู้เบาทำหน่อยกูนะอืมว่ามันเข้ามาด่าเอออีร่างหลาว่าพ่อจะได้โชคได้ราบได้โชคได้มาเนาะหวังมีข้อแข็งไม่หายว่ามึงได้ลูกเด้อถามหาโชคหาราบหาโชคหามา แก่มากลูกก็ถือว่าเห็นเรื่องอีหลาลูก
อืม
โอ๊ตขากลมเบิ่งจักหน่อยเด้อกูคืนถือว่าเนาะขั้นนี้บ่เนาะกูคือว่าว่าจะถือแล้วลูกเด้อโอ๊ตขากลมเบิ่งแล้วก็โอ๊ตขาไปหยิบเอาจักหน่อยเด้อ
ครับ
มันมีรางวัลว้ายคักแน่เนาะบ่ปากบ่ได้ดอกพอหูทั่วโลกว่าค่ะ
เบอร์อะไรครับ
อืม อันนี้คือกันว่าท่านเบิ่งกับหกจักเนาะพออืมเพราะเข็งเบ่งหายว่ามีแล้วลูกเด้อถามหาโชคหาดาบหาโชคหาหมาอืมให้ก้มเบิ่งเด้ออย่าถลุดเด้อล่ะอืมก้มเบิ่งดากเด้อ
อืม ให้กลมมันนำกันบ่ปู
อืมเบิ่งถ้าก่อนจังขืนรถ
ครับ
อืมขั้นว่าเบิ่งเอาก็คือรถผิดปฏิวานะขั้นมีตัวก็คือมามันถือแล้วตัวในทะเบียนรถปฏิวาเด้อนะลูกเนาะมาคือที่แห้งแท้ละว่า มาคือจะแหงแท้มาคือมาแบบมาอีกแล้วเนาะ
เดี๋ยวสิได้มาอีกพอ
ที่ได้มาหาพออีกแต่ยังมาบ่ายนี้คือยังให้ไปพ่นนั่นไงมาโอ้
พุ่นละ
ยมาคักมากแม่
โอนยังไงพุ่นละเนาะ
พ่นกับไม่อีพอพ่นปวดไงมาทำ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
งาขาวกระไรนี่
ออกมาใหม่
อืม
เจ็ดหนึ่ง
มาคักมากแน่
ออกใหม่
ก้มเบิ่งจากนอนไปเด้อผู้ใดบ่เห็นอะไรด่าโลกนั่นน่ะ
ครับ
อืม ว่ามันด่าคนได้เพื่อมันก้มไปเบิ่งด่าแต่ว่าแมงได้ก้มเบิ่งด่าโลกได้ลูก
ครับ
เออ ถึงไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมาเนาะลูกเด้อ
วันนี้ขอจับลอตเตอรี่ตามใบนี้เด้อพอเด้
ด้วยใจเป็นทางเออเธอ
อสาธุ
เออ ขอได้รถแต่ที่จักที่แปดล้านวะลูก
จ้า
ก็จะเอาร้ายร้ายลูกเอาจัก
อยากจะ อยากถวายปู่จักสิบสองล้านลูกเอาแค่หกล้าน
อย่าเอาอย่าเอาที่แปดล้านนะลูกเอาเก้าสิบ
เก้าสิบล้านนะ
เอาเก้าสิบล้านนะลูก เนาะ
อืม
บ่ต้องเอาหรอกคือแปดเอาเก้าถือหกพอว่าเนาะโอเคบ่
จ้าโอเคปู
จ้า
เอาเก้าทิพเอาพ่อแล้วไปเอาทิพแปดว่าเอาว่าเอาวันหนอเอาเก้าทิพไปเลยมันมันได้หลายมันมันถึงได้ขางมูจักว่า
จ้า
ครับ
สาธุปู
เออ บ่เออบ่อยากไปแวะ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 อยู่ข้างทางข้างไม่เด้อลูกเด้อ
จ้า
เออไปจอูดเอาโอ๊ตขาเอาจักหน่อยเด้อลูกเด้อ
สาธุป จ้า
บ่มากมาได้ก็โอ๊ยขาหยิบจักบาทสองบาทหาได้เก้าทิพคือของเนาะ
จ้าสาธุค่ะ
จังทางตัวมากกับมือของหนึ่งจังคือตัวมาหา
จะได้มาหาปูอีกนะนะมาดิ
เออ มันเป็นจังแสนตัวไหนมาหาพอ
แล้วก็เอาของปูมากมากของเด็ก
อืมโอ้คักแน่กันนักมาคักแน่กันนะ
ก็ปูมาของ
เรียงตัวร่างทองเลยมือแรก
เอาของมาปูมาตามกระซั
เออ ก็จะกิ้งโจ้หวานแกงแกงแกงมาเออก็จากบ้านมาเข้าท่ารู้ใจรู้ใจรู้ใจ
เอามาจากไกลล่ะเอามาจากกรุงเทพคุณบ่
เอามาจากกรุงเทพได้พอ
อืม
เออรู้ใจพ่อจริงๆอย่างนี้ต้องได้รางวัลคักแน่กันนักว่าให้แล้วรางวัลนะ
ให้แล้วมันมาพอ
ให้แล้วอืมให้เข้าทิพย์ด้านแล้ว
ถูสาธุ พอให้เอาอะไรจ้าเธอพอก่อนนะ
เข้าทิพย์ด้าน เอาไปแล้วห่วง
จ้า
อืม
เอานั่งแบบว่ากลับดักเทียอีพอมากันไหนเจอเปิด
ไปเลย
เลขที่ออกชูเจ็ดโอ้ยได้เก็บชูโอ้ยยัดใจรักเลย
โอ้
บ้านนี่ไม่ตายอีพอหากินไม่มีกลับนี่
เอามาพอมากลับ
เลขที่ออกเก้าศูนย์ห้าโอ้ยตายอีกแล้วกูไปนะแม่ตาคือว่าศูนย์หาคือเป็นหาศูนย์แต่เก่าอีพอมาเคยผ่านมาทาน
ก็ไม่
ไปทุกงวดว่างวดนี้จังไรมา
โอ้ย
กะกะไปได้
โอ้ยก็มั่นใจนะพอนะเงินมันหน่อย
จะมันร้ายมันคือขาดงวดนี้มันทะเด้อบาท
มั่นใจว่าลูกอะ
เจ้าที่ร้านมันทะเด้อให้ได้เด้อลูกเด้อ
จะได้มาหาปูอีก
ได้เฮ็ดคือเก่าคือหลังเด้ออืม
จ้าจ้า
เบ่ไปแล้วบ่กลับได้เฮ็ดจักเทื่ออืมไปแล้วบ่กลับมีแต่ตายหูจักบ่อืมกลับบ้านเก่าเมืองหลังหูจักบ่ดิน
ครับ
ใครจะต้องไปแล้วต้องกลับแล้วลูกเด้อใครต้องทันไปแล้วไปเลยว่ากลับมาบ้านเก่าเมืองหลังคักแน่ว่า
โอ้ยปู
ลูกหลานก็ได้ให้พ่อสอนลูกจักเทื่อบ่ไงจักเทื่อหรอกเลย
พอ
ไปแล้วบ่กลับตายแก่งแรงเมื่อจุปู่จุข้องอืม
โอ้ยนะ
ไปตั้งฐานเลยลูกไปตั้งฐานเลยอืม
ได้มาขอปูหนึ่งแล้ว
อาบานนี้พ่อที่ให้
จ้า
เก้าทิพเก้าทิพเก้าทิพแล้วลูกเด้อหมานหมานเฮงเฮงรวยรวยคำคำคุ้นคุ้นแล้วลูกเด้อท้อคือหอดอีพอมาค่ะหักอีพอหลายว่ะ
จ้า
ให้พักแม่แล้วลูกเด้อให้โชคให้หมานแล้วลูกเด้อให้ไม่ถูกไม่ราบไม่ถูกไม่หมานมาน้ำกัน
เดี๋ยวเอาหนังสือมาถวายพร้อมผมได้ให้ผู้แซม
เออ เออหนังถือธรรมะ
จ้า
หนังถือฉวดน้อง
จ้า
ช่วงนี้ว่าฉวดดอกข้าวเบิ่งปูตาให้ปูฉวดให้ฟังข้ามาทันนะโอ้ทำไมหนักเราฉวดพ่อก็เฉยพ่อฉวดให้ฟังที่ข้างเบิ่งว่ากันเบิ่งอีพอไข่แดว่าทันนะหนังถือฉวดมนต์เดี๋ยวพ่อดูก่อนนะว่ามีกี่เล่มห้ามบอกนะอืมเดี๋ยวพ่อจะนับเออ นี่ล่ะหนังถือถ้ำปูพุ่มปูบุญคุณเต่าคือเต่าทั้งเต่าบานเต่าท้อง มาเป็นทักขีพยานมาลูกหลานแต่มาถางมาเริ่มแต่มากินมาท่างให้แต่เริ่มแต่เริ่มแล้วลูกเด้อทุกทั่วหน้าทุกผู้ทุกคนรำรำรวยรวยให้ถูกหวยวันที่ที่หกทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อ
สาธุสาธุปู่
เอาเอาเรื่องเรื่องเงี้ยลูกอืม
ปูให้เก้าสิบล้านแล้วปูว่าให้สิบแปดล้านขอสิบ